เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผมวัตนาเบ้กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องความลับที่ผมไม่อยากให้เขารู้โดยคุณนักเขียน Blue_Lamp ตอนที่ 9 นะครับ ถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่าอีบุ๊กก็ลองติดต่อสอบถามคุณนักเขียนไปได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอนเปิดตัว ร่างสูงเหลือบมองนาฬิกาข้อมือที่บ่งบอกเวลาเลิกคลาสของใครอีกคน ก่อนจะเลื่อนสายตากลับมายังหน้าจอโทรศัพท์ซึ่งถูกติดฟิล์มกันรอย และใส่เคสกันกระแทกเรียบร้อย พลันถ้อยคำน่ารักน่ารักอย่างเช่นเสียดายเครื่องเก่าจังเลยลอยเลื่อเข้ามาในความคิดให้รอยยิ้มบางเบาวาดออก เขาอธิบายให้ฟาร์มฟังหมดแล้วว่าทำไมถึงไม่ได้ติดต่อกลับตอนนั้นเขาโดนป้าเรียกตัวไปที่บริษัทกระทันหันในช่วงพักเบรกเขาตั้งใจจะโทรหาฟาร์มจึงลงไปร้านกาแฟข้างล่าง อยากอธิบายว่าแท้จริงไม่ได้หายไปไหน และอยากจะย้ำเตือนคำขอแสนเอาแต่ใจที่เคยให้ไว้ว่าในระยะที่ปลายจมูกของเราแตะกัน ต้องมีแค่เขาเท่านั้นที่สามารถเข้าใกล้ฟาร์มได้ ทว่าระหว่างทางนั้นก็ถูกเด็กซนที่ไหนไม่รู้วิ่งชนเข้า โทรศัพท์เลยกระเด็นหลุดมือไปอยู่กลางถนน ก็จะปิดท้ายด้วยการถูกรถยนต์ที่สัญจรไปมาเหยียบจะไม่สามารถนำกลับมาใช้งานได้อีก ถึงพ่อแม่เด็กจะขอโทษและชดใช้ค่าเสียหายให้แต่ว่าความซวยมหาซวยยังไม่หมดเพียงเท่านั้น ในตอนที่เขากำลังคิดหาวิธีติดต่อฟาร์มทางอื่น คนของป้าก็ดันมาเรียกตัวไปซะก่อน เขาไม่มีทางเลือกนอกจากต้องทำตามพอป้าปล่อยตัวเขาจึงรีบตรงดิ่งไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ และมาหาฟาร์มที่คณะทันที
ทิว เรามาแล้ว
ค่อยๆเดี๋ยวล้ม เจ้าของชื่อหันไปตามเสียงเรียกเห็นอีกฝ่ายวิ่งรุนๆออกมาจากลิฟต์ก็อดยิ้มกว้างกว่าเดิมไม่ได้ ฟาร์มเหมือนแฮมสเตอร์ตัวน้อยๆที่ติดเจ้าของชอบวิ่งมาหา ชอบทำให้รู้สึกเอ็นดูทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน เหนื่อยไหม
วันนี้ไม่เหนื่อยเลย
ฟาร์มยิ้มแฉ่งเมื่อคนตรงหน้าลูบหัว หัวเราะแห่ๆอย่างอารมณ์ดีก็จะชะงักไปเล็กน้อยเนื่องจากนึกอะไรขึ้นได้ นี่ก็ผ่านมา4 วันแล้วหลังจากเกิดเรื่องในวันนั้น ทว่าทุกอย่างมันเงียบเชียบกว่าที่ควรจะเป็น และนั่นทำให้ฟาร์มรู้สึกกังวลเป็นอย่างมาก กลัวทิวจะถูกเรียกไปลงโทษ ผิดกับเจ้าของเรื่องที่ไม่สะทกสะท้านอะไร ยังทำตามคำมั่นที่เคยให้เอาไว้ว่าจะคอยมารับมาส่งเขาที่คณะทุกวัน ทิวเหมือนนักโทษที่พยายามจะเดินเข้าไปมอบตัวกับตำรวจตลอดเวลาเลย ทิวบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร คนตัวสูงกว่าเอ่ยบอกด้วยน้ำเสียงสบายๆขณะเกลี่ยผมหน้าม้าของฟาร์มเห็นหมุนซ้ายทีขวาทีเหมือนระแวงไปเสียทุกอย่างก็กลัวว่าจะมึนหัว
เราไม่อยากให้ทิวโดนลงโทษนี่นะ
มันเป็นเรื่องที่ทิวสมควรได้รับ
แต่ทิวไม่ได้ผิดสักหน่อย
บ่งบอกว่าตนเองก็ไม่พอใจในสิ่งที่นิวส์พูดเหมือนกัน ยิ่งทิวเล่าให้ฟังทั้งหมดเขายิ่งคิดว่าแค่หมัดเดียวเนี่ยมันน้อยไปด้วยซ้ำ
เราเองก็จะรับการลงโทษกับทิวด้วย
ไม่ได้
ทิว
ฟาร์มอย่าดื้อ เสียงทุ้มเอ่ยขัดคล้ายการกล่อมให้อีกคนเลิกทำเสียงงอแงใส่ฟาร์มคงกำลังโทษทุกสิ่งบนโลกที่ไม่ยุติธรรมมากพอ ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่นิวเป็นฝ่ายหาเรื่องก่อนสักหน่อย ถ้าจำไม่ผิดนิวจ้องจะหาเรื่องทิวตั้งแต่ร้านเหล้าแล้ว ดูได้จากการที่สั่งให้เขาไปขอไลน์คนในร้านเหล้ามา1 คนนั่นแหละ ก็เป็นเพราะรายนั้นเดาได้ว่าเขากำลังสนใจทิวอยู่ แล้วไหนจะลามไปถึงงานแข่งกีฬาเมื่ออาทิตย์ก่อนอีก ทำไมทิวต้องมาเจอเรื่องบ้าๆพวกนี้ด้วยก็ไม่รู้
เอาฟาร์ม
มีน ใบหน้าเล็กหันไปหาคนที่จำได้ว่าอยู่ในทีมฟุตบอล และเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกับนิว
สวัสดี
มีนวาดยิ้มสุภาพให้พร้อมเหลือบมองทิวที่อยู่ด้านหลัง
นี่ใช่คนที่มาต่อยนิวหรือเปล่า
ครั้นไม่ได้ยินแบบนั้นดวงตากลมก็เบิกกว้าง รีบเอาตัวมาแทรกกลางระหว่างเพื่อนร่วมรุ่นกับทิว วาดแขนขาออกราวกับต้องการปกป้องทั้งที่มันเป็นไปไม่ได้เพราะมีนสูงพอๆกับทิว
มีน เราอธิบายได้นะ ใจเย็นก่อนนะ เราไม่ได้จะทำอะไรกับเขาสักหน่อย
มีนยิ้มขำ
เราแค่มาถามให้แน่ใจเฉยๆ วันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์ด้วยแต่เห็นหน้าเขาไม่ชัด มีนก็อยู่ตรงนั้นเหรอ ใช่ละ พอดีเราลืมของไว้ที่รถน่ะ ระหว่างที่กำลังเดินกลับก็เห็นเขายืนคุยกับนิวอยู่
ตอนนั้นกำลังจะเข้าไปห้ามไม่ให้เพื่อนตัวดีมันพูดจาหมาๆแบบนั้นแล้วล่ะ แต่ผู้ชายที่ตัวสูงอยู่ด้านหลังของฟาร์มดันไวกว่า พุ่งเข้าไปต่อยนิวซะก่อน เขาเลยต้องเสียมารยาทยืนฟังจนเรื่องสงบลง
เราเป็นคนพานิวไปห้องพยาบาลเองละแต่ไม่ได้บอกอาจารย์เรื่องนี้นะ ทำไมล่ะ
ฟาร์มถามต่อทันที
ถ้าให้พูดตรงๆ เราคิดว่าหมอนั่นสมควรโดนซะบ้าง
มีนถอนหายใจอย่างนึกระอา เขารู้ว่านิวมีนิสัยยังไง ที่ผ่านมาพวกเขาเตือนหลายรอบแล้วแต่มันก็ยังทำตัวเหมือนเดิม ซ้ำคราวนี้ยังไปพูดเหมือนเหยียดคนอื่นอีก ถ้าเขาเป็นทิวเขาก็คงทำแบบเดียวกัน
เราขอโทษแทนมันด้วยนะ ทั้งฟาร์มแล้วก็นาย
เราเข้าใจว่าความคิดของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เราเองก็ไม่อยากทำแบบนี้
ทิว
แต่เราปล่อยให้มันมาดูถูกความรู้สึกเรากับฟาร์มไม่ได้ มีนพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ
ถือว่าเจ้ากันไปแล้วกันนะ เพราะเพื่อนเราก็ไปก่อเรื่องกับนายไว้เยอะนี่นา
ว่าแล้วก็ถอนหายใจออกมาอีกหนึ่งที จบเรื่องนี้ไปไม่รู้มันจะสำนึกได้บ้างไหม
เอาเป็นว่าเราจะพยายามไม่ให้มันมายุ่งกับพวกนายอีกนะ
กับเรานะไม่เท่าไหร่หรอก ทิวบอกเสียงเรียบนิ่งราวกับยักษ์สาที่พร้อมจะฟาดกระบองใส่หัวใครสักคน พลันให้มีนจำต้องยกยิ้มแห้งๆ แค่อย่าให้มันมายุ่งกับฟาร์มก็พอแล้ว อย่าให้มันพูดอะไรบ้าๆออกมาเหมือนวันนั้นให้ฟาร์มฟังอีก
อ่า
ไม่งั้นคราวหน้าเราคงไม่จบแค่หมัดสองหมัดแน่ๆ หลังจากคุยกับมีนเสร็จทิวก็พาฟาร์มไปที่คณะบริหารทันทีเนื่องจากนัด ไม่สิ ถูกเพื่อนสนิททั้งสองบังคับให้พาฟาร์มไปทำความรู้จัก ทีแรกเขาก็ปฏิเสธไปแล้ว ขอเวลาอีกสักหน่อย เพราะอยากให้ฟาร์มพร้อมก่อน เพิ่งคบกันไม่กี่วันต้องมาปรับตัวกันอีกหลายอย่าง โดยเฉพาะเรื่องที่เขามักจะแสดงออกชัดเจนเสมอว่าสถานะของเราเปลี่ยนไปแล้ว หากไม่นับเรื่องการแทนตัวเองด้วยชื่อ เนื่องจากช่วงนี้ฟาร์มปรับตัวได้แล้ว และมีบางครั้งที่ฟาร์มเองก็แทนตัวเองด้วยชื่อเช่นกัน ยังมีการกระทำอีกหลายอย่างที่ค่อนข้างอันตรายกับหัวใจดวงน้อยอยู่ ยกตัวอย่างเช่น เวลาเขาอยากบอกว่าชอบ เขาจะมองหน้าอีกฝ่ายนานๆ หรือไม่ก็เวลาที่เขารู้สึกเอ็นดู ถ้าเราอยู่ข้างนอกเขาก็จะทำเพียงลูบหัว แต่ถ้าอยู่ด้วยกันในห้องเขาก็จะขอฟาร์มก่อน พูดได้เลยว่าเพียงแค่นั้นฟาร์มก็หวิดจะเป็นลมใส่หลายรอบแล้ว คราวนี้เขาเลยกลัวว่า ถ้าพาไปหาเพื่อนๆ เจ้าตัวจะต้องรับไม่ไหว ถึงอย่างนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้จึงทำเพียงเดินตัวติดกับฟาร์มไม่ห่าง คนตัวเล็กก้าวไปทางซ้ายเขาก็ก้าวตาม พออีกฝ่ายหยุดยืนประจันหน้ากับเพื่อนสนิทเขาก็ไม่ทิ้งระยะห่าง ยืนอยู่ข้างๆไม่ยอมไปไหน
ทิว
เจ้าของร่างเล็กยกมือป้องปากขณะที่ทิวโน้มใบหน้าลงมาหา ก่อนจะกระซิบเสียงแผ่ว
หน้าเรามีอะไรแปลกๆติดอยู่หรือเปล่าอะทำไมเพื่อนของทิวถึงจ้องเราขนาดนั้น
ไม่มีหรอก หากจะบอกว่าสิ่งที่ติดอยู่แท้จริงคืออะไรก็เกรงว่าอีกฝ่ายจะหน้าแดงเลยเก็บเงียบไว้ ทิวหันไปหาเพื่อนสนิททั้งสอง อย่าจ้องหน้า ฟ้า ทาน
ว้าดูแล้วอ่ะเราสองคนแค่มองนิดเดียวเองนะ
ทาราแซงทำทีเหมือนรับไม่ได้กับเสียงดุๆของทิว ยกมือปิดปากพร้อมทำตาเศร้าสร้อยให้ฟาร์มเริ่มลนลาน ทำอะไรไม่ถูกเพราะเกรงว่าตัวเองจะเป็นสาเหตุให้ทั้งสองทะเลาะกัน
เราไม่เป็นไรหรอก แค่สงสัยเฉยๆว่าทำไมถึงมองเราอะ จะไม่ให้มองได้ยังไงเล่า แฮมสเตอร์ของทิวตัวเป็นๆมาอยู่ตรงหน้าเลยนี่นะ ฮะแฮมสเตอร์เหรอ อืม ถ้าไม่มองให้ชัดๆคงน่าเสียดายแย่เลยว่ามะ
ทารายิ้มพลายออกมาขณะโน้มตัวเข้าไปหาฟาร์ม รอยยิ้มน่ารักวาดออกให้คนมองอย่างเขาได้เห็น สมแล้วที่เป็นคนของบ้านองครักษ์ ยิ่งได้มองใกล้ๆยิ่งรู้สึกเหมือนกับว่าอีกฝ่ายเป็นศูนย์รวมความสดใสของทุกอย่างบนโลกนี้
ยินดีที่ได้รู้จักนะ เราชื่อทาน ส่วนนี้ม่านฟ้า เรียกเราว่าม่านฟ้าหรือฟ้าเฉยๆก็ได้นะ แล้วแต่จะสะดวกเลยนะ
ม่านฟ้าพูดเสริม ฟาร์มเริ่มรู้สึกผ่อนคลายขึ้นมาเมื่อได้เห็นรอยยิ้มของอีกฝ่าย
นายชื่ออะไร พวกเราจะได้เรียกถูก เราชื่อฟาร์ม ต่อจากนี้ก็ขอฝากตัวด้วยนะ
ฟาร์มตอบกลับอย่างเขินๆก่อนจะนึกได้ว่าเมื่อครู่นี้มีสิ่งที่ยังสงสัยอยู่ ใบหน้าเล็กหันไปหาคนตัวสูง ซึ่งตอนนี้หัวคิ้วกำลังกระตุกยิกๆ คล้ายอยากจะเดินเข้าไปให้ดีดหน้าผากทาราสักที
แฮมสเตอร์ของทิวคืออะไรเหรอ
ถ้าอีกฝ่ายไม่ยกปลายนิ้วขึ้นมาแตะบนจมูกนั้น ฟาร์มคงคิดว่าทิวกลายร่างเป็นยักษ์ไปแล้ว ถึงอย่างนั้นก็ไม่ได้ดูเกินจริงสักเท่าไหร่ เป็นฉายาที่ทิวตั้งให้ฟาร์มตอนเจอกันแรกๆ ขอโทษนะที่ไม่ได้บอกก่อนนะ
ไม่เป็นไร เราแค่สงสัยเฉยๆเนี่ย จริงๆนะ สำหรับเราแล้วทิวอยากเรียกอะไรก็เรียกได้เลย เราไม่ซีเรียสหรอก
งั้นอยู่กับฟ้าแป๊บหนึ่งได้ไหม เดี๋ยวทิวมานะ เมื่อเขาพยักหน้าหงึงงัก ทิวก็ย่างสามขุมเข้าไปหาคนที่มีความผิดโทษฐานผู้ฉายาลับขึ้นมาแบบไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย ทาราเห็นแบบนั้นจึงวิ่งไปหลบหลังม่านฟ้าทันที มานี่เลยทาน
เฮ้ยเราไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อยนะ
ทานก้าวถอยเตรียมจะวิ่งหนีแต่ก็ยังไม่วายเอียงใบหน้าไปส่งยิ้มให้เพื่อนใหม่ ได้โอกาสเผาแล้ว ขอเผาอีกสักหน่อยจะเป็นไรไป
ฟาร์มรู้ไหมว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันเนี่ยทิวจะชอบดุเรามากๆ ขยับตัวนิดหน่อยก็ขู่ว่าจะฟ้องพี่ภพกับพี่ดินแล้ว แถมล่าสุดนะยังขู่ว่าจะฟ้องพี่คีแฟนเราด้วย
ก็ดูทำตัวสิจะไม่ให้ฟ้องได้ยังไงแล้ว
เห็นไหมไม่ทันขาดคำก็ดุอีกแล้ว
คนพูดก็พูดไปเบี่ยงตัวหลบไม่ให้ทิวคว้าตัวได้ไป วิ่งวนรอบๆตัวม่านฟ้าสลับกับแฮมสเตอร์ของทิว
แต่ฟาร์มเชื่อเราได้เลยนะ ว่าทิวน่ะไม่กล้าดุฟาร์มหรอก
ทาระวังนะ
หรือต่อให้จำเป็นต้องดุ เรารับรองเลยว่าสุดท้ายทิวคงทนได้ไม่นาน ยังไงก็ต้องรีบเข้าไปโอฟาร์มอยู่ดี
ทาน
อะไรเล่า เราก็แค่พูดความจริงเอง เฮ้ย อย่าใช้ความเป็นนักกีฬาแบบนี้สิ ขี้โกงนี่
ขอโทษที่ทำให้วุ่นวายนะ น้ำเสียงที่ไม่ว่าจะฟังกี่ครั้งก็ผ่อนคลายของม่านฟ้าดังขึ้น ฟาร์มจำต้องรั้งสายตาจากทิวและทานที่กำลังวิ่งไล่จับกันอยู่ไม่ไกลมาหา พอดีเรากับทานอยากจะมาแสดงความยินดีด้วยนะ ก่อนหน้านี้ทิวคิดมากเรื่องฟาร์มอยู่ตั้งหลายครั้งนะ
เรื่องของเราเหรอ
เพราะนี่อาจจะถือเป็นครั้งแรกของทิวเลยก็ว่าได้ ม่านฟ้าหัวเราะเสียงเบา เสียดายไม่ได้ถ่ายใบหน้าของทิวตอนที่มาปรึกษาเรื่องของฟาร์มเอาไว้ อยู่ด้วยกันมาตั้งนาน เขายังไม่เคยเห็นมุมจริงจังแบบนั้นเลยสักครั้ง
เรามีอะไรดีๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะ ฟาร์มอยากฟังมะ
ฟาร์มตาโตเป็นประกายทันทีผงกหัวหงึกงักจนม่านฟ้ากลัวเหลือเกินว่ามันจะหลุดออกจากบ่า เขารีบหันซ้ายขวามองลู่ทางแล้วขยับเข้าไปใกล้
หลังจากที่ให้ไลน์กับฟาร์มไปนะ รายนั้นน่ะจ้องโทรศัพท์แทบจะตลอดเวลาเลยนะ
คนฟังเม้มริมฝีปากเข้าหากันพร้อมกับพยักหน้าอีกครั้ง หัวใจเต้นรัวเร็วอย่างห้ามไม่อยู่ ทั้งที่มันก็เป็นแค่เรื่องธรรมดาธรรมดา
ยิ่งไปกว่านั้นนะ ปกติเวลาทำงานทิวจะไม่แตะโทรศัพท์เลย นอกจากจะมีสายด่วนจากคนในครอบครัว หรือว่าหาข้อมูลเกี่ยวกับงาน แต่ถ้าเป็นข้อความของฟาร์มเมื่อไหร่แล้วก็ ทิวจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแบบไม่รอช้าเลยนะ
ฟ้า บอกไปได้แค่ส่วนเดียว ทุกอย่างก็จบลงซะแล้วเมื่อเจ้าของแฮมสเตอร์ตัวจริงกลับมา ม่านฟ้าหันไปหาเพื่อนตัวสูงที่ตอนนี้จับต้นแขนของทาราเอาไว้ด้วยมือข้างเดียว ถึงกระนั้นมันก็มากพอจะให้คนมองรู้ว่า ทาราได้โดนลงโทษไปแล้วเรียบร้อย เนื่องจากหน้าผากใสมีรอยแดงเล็กๆปรากฏอยู่
ส่วนเรื่องที่เหลือก็ลองไปถามทิวดูนะ เราเชื่อว่าถ้าฟาร์มถามทิวจะต้องตอบออกมาตามตรงแน่นอน
ถึงเวลาที่พี่ภพจะมารับแล้ว ทิวพูดต่อยังไม่สนใจ รีตากดดันเพื่อนตัวเล็กที่น่าจะติดลมกับการเผาให้ฟาร์มฟังเหมือนทารา จริงๆเขาไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก ดีใจซะอีกที่เห็นฟาร์มเข้ากับเพื่อนสนิททั้งสองได้ แต่ที่รู้สึกเคืองก็คือเขาอยากเป็นคนเล่าให้ฟาร์มฟังเองมากกว่า ทานด้วย ป่านนี้พี่คีรอร่างงอกที่หน้าคณะแล้วมั้ง อยากจะเก็บปฏิกิริยาน่ารักของฟาร์มไว้ดูคนเดียว
พ่อ เราคุยกับฟาร์มไปนิดเดียวเองอะนะมั่น
ทารารีบหันไปหาพวกทันที ม่านฟ้าจึงพูดต่อยังไม่จริงจังนะ นั่นสินะ ทิวตั้งใจจะพาฟาร์มมาแนะนำให้พวกเรารู้จักแค่นี้จริงๆเหรอ
อืม
ที่ผ่านมาฟ้ากับทาราก็รู้แล้วนี่นะ ว่าคนนี้เราจริงจังแค่ไหนเราว่าวันนี้คงไม่ต้องคุยอะไรกันเยอะแยะหรอก แม้จะรู้สึกขัดใจที่ถูกดักทางโดยสมบูรณ์จะไม่สามารถคุยเล่นกับฟาร์มต่อได้ แต่คราวนี้ยังมีโอกาสต่อไป พวกเขาจะต้องวางแผนขโมยตัวฟาร์มจากทิวให้ได้ ฟาร์มโบกมือใหญ่ๆให้กับเพื่อนสนิทของทิว ม่านฟ้าวาดยิ้มตอบกลับพร้อมทาราที่โบกมือให้กันสุดแขน ก่อนทั้งคู่จะเดินห่างออกไป ทิวจึงพาเข้าไปยังลานจอดรถคณะบริหาร ซึ่งไม่มีผู้คนพลุกพล่านเหมือนเมื่อครู่
คลึกครื้นดีจัง
รู้สึกแบบนั้นเหรอ ทิวถามกลับยังไม่จริงจังนะเพราะเขาคิดว่ามันดูใกล้เคียงกับความวุ่นวายมากกว่า แต่ถ้าว่ากันตามตรงเขาก็ไม่ได้รู้สึกว่าความวุ่นวายนั้นมันแย่สักเท่าไหร่ ไม่อึดอัดใช่ไหม
ไม่เลย ไม่กับทาน่ารักมาก
อย่าไปพูดแบบนั้นต่อหน้าทานเชียวนะ คนตัวสูงส่ายหัวยิ้มยิ้ม ไม่งั้นโดนพุ่งเข้ามากอดแน่
ๆ ไม่หรอกมั้ง
อดที่จะหัวเราะกับคำขู่พวกนั้นไม่ได้ ดูเหมือนว่าเพื่อนของทิวจะติด skinship กันมากๆ โดยเฉพาะคนที่ชื่อทารา เมื่อกี้เห็นอีกฝ่ายวิ่งเข้าไปซุกหลังรุ่นพี่คนหนึ่งตรงหน้าคณะด้วย
ขอบคุณที่พาเรามานะ เราดีใจมากๆเลยที่ทานกับม่านฟ้าไม่เกลียดเรา
สองคนนั้นเป็นคนดี ถ้ามีปัญหาอะไรก็ไปปรึกษาได้ตลอดเลยนะ เขาไม่รู้ว่าอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ไม่รู้จะเจอปัญหาที่ทำให้ฟาร์มไม่สามารถหันหน้าคุยกับเขาตรงๆได้ไหม การพามาเจอกันครั้งนี้จึงดีกว่าที่คิดเอาไว้ เพราะมันทำให้ฟาร์มมีที่พึ่งเพิ่มขึ้น เดี๋ยวเราส่ง account ไลน์ของฟ้ากับทานให้ทีหลังนะ
เออ เข้าใจแล้ว
รอยยิ้มน่ารักวาดออกให้ทิวยกมือขึ้นไปโยกหัวเบาๆ ประกายอ่อนโยนฉายว่าขึ้นมาเล็กน้อยก็จะแปลเปลี่ยนเป็นจริง เมื่อมือหนาเลื่อนลงมากอบกุมมือของฟาร์มเอาไว้
ทิวเครียดอะไรหรือเปล่า บอกเราได้นะ
ไม่ได้เครียด แค่กำลังคิดว่ายังมีทางไหนอีกบ้างที่ทำให้ฟาร์มมั่นใจว่าทิวชอบจริงๆ เอ่ยบอกไปตามความคิดที่วนอยู่ในหัว จากตอนแรกคิดว่าตัวเองแคร์ความรู้สึกของฟาร์มมากแล้ว ตอนที่ได้ตกลงคบกันเขายิ่งแคร์มากกว่าเดิม อยากจะทำให้อีกฝ่ายเห็นถึงความจริงใจ แต่อีกนัยหนึ่งก็ต้องคำนึงถึงความพร้อมของเจ้าตัวด้วย จริงๆ แล้วทิวไม่เคยคบกับผู้ชายมาก่อนนะ ซึ่งถ้ามาเริ่มต้นจากการบอกเล่าว่าที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไร และตอนนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง มันคงไม่แย่นักใช่ไหม ตอนเจอฟาร์มทิวเคยคิดว่ามันคงเป็นความรู้สึกชั่ววูบ เหมือนเด็กที่เห่อเพื่อนใหม่ แต่จริงๆ แล้วมันไม่ใช่
ทิว
ทิวเข้าใจว่าฟาร์มอาจจะยังไม่มั่นใจ แต่ทิวก็อยากให้ฟาร์มมองทิวเอาไว้ ทิวจะพิสูจน์ให้เห็นเองว่ามันไม่ใช่แค่ความรู้สึกชั่ววูบนะ คนตัวสูงหันไปสบตากับฟาร์มตรงๆ ยินยอมให้อีกฝ่ายได้ครอบครองทุกพื้นที่ในดวงตาคู่ดุ ทิวอยากให้ฟาร์มรู้ว่าทิวชอบจริงๆ ทิวจริงจังกับความสัมพันธ์นี้เพราะงั้น อยู่ด้วยกันนานๆนะ
เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ได้คิดจะไปไหน
ฟาร์ม
ส่วนเรื่องที่ทิวไม่เคยคบกับผู้ชายมาก่อนเราก็รู้อยู่แล้ว
ถ้อยคำนั้นเรียกให้คิ้วเข้มเลือดขึ้นเล็กน้อย ฟาร์มยกยิ้มแห้ง
จริงๆ มันเป็นหนึ่งในเรื่องที่เราปิดบังทิว เอาไว้เราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียดทีหลังนะ ขอเราเตรียมใจอีกนิดนึงเพราะมันค่อนข้างที่จะ พูดยากนะ
ถ้ามันลำบากใจฟาร์มไม่ต้องเล่าให้ทิวฟังก็ได้นะ
ไม่ได้หรอก มันเป็นเรื่องที่ทิวต้องรู้นี่นะ
ทั้งเรื่องที่เราเจอกันครั้งแรก เรื่องที่เขาคอยแอบมองทิวมาตลอด2 ปี ถึงมันจะดูเล็กน้อยแต่ไม่ได้สลักสำคัญอะไร แต่เขาก็ไม่อยากปล่อยผ่านเรื่องนี้ ถ้าทิวต้องรู้เขาสักวัน เขาก็อยากจะให้ทิวรู้จากปากของเขามากกว่าคนอื่นนะฟาร์ม อาจจะเพราะมัวแต่คุยกันเรื่อยเปื่อยจึงไม่ได้มองทางข้างหน้า ฟาร์มสะดุดขาตัวเองล้มหน้าทิ่มลงไปกับพื้น ทิวที่คว้าตัวอีกฝ่ายไว้ไม่ทัน เนื่องจากเมื่อกี้มัวแต่ควานหากุญแจรถอยู่รีบปรีตัวเข้ามาหา เป็นอะไรไหม เจ็บตรงไหนหรือเปล่า
ไม่เป็นไร มั้งนะ
คนตัวเล็กที่ตอบกลับพร้อมคำเจ็บแสบที่จู่ๆก็แล่นเลี้ยวเข้ามาบริเวณฝ่ามือ เมื่อกี้คงไปขูดกับหินกรวดบนพื้นเข้าเลยมีเลือดไหลซึมออกมา ต้นแขนถูกมือหนาฉุดรั้งให้ลุกขึ้นยืนอย่างง่ายดาย หากแต่ร่างสูงกลับชะงักไปเล็กน้อย เนื่องจากเหตุการณ์เมื่อครู่มันคุ้นเคยเกินกว่าจะมองผ่านได้ ทิวขมวดคิ้วง่วนขณะจ้องหน้าฟาร์ม
อย่าดุเรานะ เราไม่ได้ตั้งใจจะล้มสักหน่อย
ไม่ได้จะดุ
ก็ทิวทำหน้าน่ากลัวนี่นะ เอ๊ะทิวทำอะไรเนี่ย
ครั้นจะล้อเลียนแบบใบหน้าของคุณยักษ์ให้บรรยากาศผ่อนคลาย จู่ๆอีกฝ่ายก็ช้อนสะโพกเขาขึ้นด้วยท่อนแขนเพียงข้างเดียว ยกสูงจนเท้าลอยเหนือพื้นทำให้เขาไม่มีทางเลือกนอกจาก ต้องรีบวาดแขนไปโอบรอบลำคอหนา ระดับการมองเห็นเปลี่ยนไป จนเขาไม่สามารถตั้งตัวได้ทัน ใบหน้าร้อนวูบ หัวใจเต้นรัวคล้ายจะหลุดออกมา
ทิวปล่อยเราลงก่อน เดี๋ยวมีคนเห็นนะ
เขาไม่ชินกับการมองหน้าทิวในระยะอันตรายแบบนี้ ยิ่งระยะที่ลมหายใจอุ่นๆของอีกฝ่ายไปปะทะตรงริมฝีปากยิ่งแล้วใหญ่ ไม่
ทิว ไม่ได้นะ ฮืออย่าเดินสิ
ทิวปล่อยไม่ได้ ทิวปล่อยฟาร์มไปไม่ได้อีกแล้ว เอาแล้วก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่ 9 นะครับ ยังไงก็ฝากไว้ติดตามผลงานของคุณนักเขียน Blue_Lamp ด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะ ไปคอมเมนต์ด้วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับ
ช่วงสนทนา5คอมเมนต์
ช่วงสนทนา 5 คอมเมนต์วันนี้ ไปดูคอมเมนต์แรกกันเลยครับจากน้องก้าวปฏิญญานะ มาซะเช้าเชียวตื่นเร็วเนาะ เอ๊ะ หรือยังไม่ได้นอน ไม่ได้ตื่นเร็วหรือไม่ได้นอนอะไรทั้งนั้นแหละครับ คือลงคลิปไว้แล้วแล้วก็ตั้งเวลาไว้นะ มันก็ไม่ต้องไปมานั่งเฝ้าอ่ะ เขาก็ลงไว้ก่อนดิ แล้วก็ตั้งเวลาไว้ว่าปล่อยคลิปตอนไหนประมาณนั้น มันไม่ได้นอนอะไร ไปดูคนที่2เลยจากน้องวิโซโทสนะครับ อรุณสวัสดิ์ครับพี่เบ้คือวันก่อนมีมีดบาดมือครับ ผมไปหาหมอหมอเลยฉีดยาให้สักพักจึงถามว่า ชาไหมครับ ผมเลยตอบกลับไปว่าไม่แหละครับหมอขอเป็นกาแฟดีกว่า แล้วหมอก็ถอนหายใจใส่ ไม่เข้าใจเลยครับ กาแฟมันหายากกว่าชาแหละครับ เอาที่สบายใจนะ ไปดูคอมเมนต์ที่3เลยจากน้องปฐมนันนะ Morning เฮียเบ้เจ้าชักเขียวโดนแฮมสเตอร์ขี้แงตกเรียบร้อย กลายเป็นยักษ์ละมุนเฉยเลย ยิ้มตามเฮียเลยน่ารัก จริงเปล่าไหนถ่ายรูปมาดูดิ ยิ้มจริงป่ะ ไปดูคอมเมนต์ที่4กันแล้วจากน้องแพรรี่เอสนะเบาๆหน่อยสิลูกหัวใจแม่จีวายเขินทิวไม่แค่รุกหนัก แต่หึงหนักด้วยนะคะเนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้วว่าก็ต้องหึงหนักเป็นธรรมดานะ ก็คนมันรักอ่ะ ไปดูคอมเมนต์สุดท้ายกันแล้วจากน้องเลิฟเลิฟครับ ระยะใกล้ขึ้นมาแล้ว ฟังไปยิ้มไปมีความหวังมีความห่วงด้วยนะทิว พี่พนักงานคืองงเลยทำไมแสดงเก่งขนาดนี้ ขอเขาคบก่อนลูกชาย พอดีจบเอกการแสดงมาน่ะ <laughs> แล้วก็มาเรียนต่อเอกนี้เข้าใจ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นพูดไปเรื่อยนะ ทุกคนสามารถคอมเมนต์อะไรก็ได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ใครมีคำถามอยากถามอะไรหรืออยากยิงมุกอะไรก็คอมเมนต์มาได้เลยนะ เดี๋ยววัตนาเบ้จะส่งมาให้คอมเมนต์มาพูดคุยกันแบบนี้เหมือนเดิมนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้วัตนาเบ้ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะจะไป
สวัสดีครับผมวัตนาเบ้ ซักผ้ายัง ยัง กินข้าวยัง ยัง อาบน้ำยัง ยัง จะนอนยัง ยัง ดูคลิปยัง ยัง กดไลค์ยัง ยัง กด sub ยัง ยัง กดดิ่งยัง ยัง จะกดยัง ยัง เออไม่ต้องกด